เองครับผม ดังยังไม่หยุดเลย แกงหนอครับแกงหนอ แกงหนอนะครับ ต้มเสร็จครับ ต้มเสร็จแล้วก็ใส่ วันนี้ไม่มีปลาอ่อนแรงใส่นะครับผม ใส่ยาเพิ่มพลังเข้าไป นี่ครับ ใส่ fish water ไปครับ นี่นะครับน้ำปลานะครับ fish water ใส่น้อยๆไม่ครับใส่มากๆเป็นโรคไตครับผม ไตอ่อน นี่ครับ นี่ครับแล้วก็ปั่นเออไม่ใช่ คนนะครับคน คนเข้าไปครับคนเข้าไปครับไม่ใช่ปั่นครับพูดผิดครับ นี่ แกงหน่อไม้ของแท้นะครับ มันก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ ถ้าไม่มีสีเขียวคือของปลอมครับแกงหน่อไม้ครับ แล้วก็มันจะมีอีกใบนึงครับ นี่ครับ ไม่ใช่ครับตัวนั้น ใส่ คุณตู่เข้าไปครับ แล้วอีกเรียกอย่างหนึ่งนะครับผมนี่ก็ใบคุณตู่นะครับภาคอีสานเรียกนะครับ ภาคกลางเขาก็จะเรียก ผัก นิ่งนะครับผักนิ่ง ลักนะครับ นี่ครับ เราจะเอามือไหนล่ะลูดล่ะทีนี้ นี่ครับผม นะครับผม ลงแค่นี้ก่อนนะครับกระหึ่มนะครับเสียงเพลงครับผม น่าจะถึง ขีดขีดของความบันเทิงแล้วครับผมขอลงไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับ